เวลาชอบใครให้เขาจีบหรือไปจีบเขาเองคะหนึ่งสองสาม
ไปจีบเองครับ
ให้เขาจีบ ตอบไม่เหมือนกันว่ะ
ถ้าไปเดทดูหนังแบบไหนโรแมนติกหรือสยองขวัญหนึ่งสองสาม
โรแมนติก
สยองขวัญ
เวลาจีบคุยโทรศัพท์หรือว่าส่งข้อความหนึ่งสองสาม
คุยโทรศัพท์
คุยโทรศัพท์
เอ๊
เด้
เวลาโดนกอดชอบโดนกอดจากด้านหน้าหรือด้านหลังหนึ่งสองสาม
ด้านหลัง
จากด้านหน้า
เวลาช็อปจะเป็นคนเปย์หรือว่าให้เขาเปย์คะหนึ่งสองสาม
เป็นคนเปย์
เป็นคนเป
แอบรักหรือไม่แอบแล้วหนึ่งสองสาม
ไม่แอบแล้ว
สุดท้ายนะคะถ้าโดนถามว่ารักเปล่าจะตอบว่าหนึ่งสองสาม
ไม่รู้ โอ้ชงชงอย่างเดียว
ก็พูดถึงเพลงนิดนึงนะคะว่าหลังจากปล่อย
ครับ
เอ็ม วี อะไรอย่างเงี้ยค่ะกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับ ทางฝั่งพี่ส้มเป็นยังไงบ้าง
ทางฝั่งส้มมาคนรู้จักส้มที่แบบรู้จักกันส่วนตัวพวกรุ่นพี่ที่โรงเรียนอะไรเงี้ยทักแบบ
อือฮึ
inbox มาเยอะมากบอกว่าเพลงน่ารักมากคือมันเหมือนเป็นอีกมุมหนึ่งที่เราอ่ะไม่ค่อยได้ร้องเพลงแนวนี้สักเท่าไหร่
เหรอ อ่า อ๋อ
เออคนก็จะเซอร์ไพรส์กัน
ดีนะครับสมดังความตั้งใจไว้ว่าแบบ
ใช่ แล้วก็มีแบบนักร้องในค่ายก็มาแซวว่าอุ้ยนักเต้นเท้าไฟนะ <laughs> นักเต้นเท้าไฟ
อ่า เขาบอกว่าดู เอ็ม วี นี้รู้แบบอุ้ยส้ม
ดูเต้นเก่งอ่ะ
เต้นเก่งเลยนะฮะก็เต้นเก่งจริงๆเพราะว่าเราซ้อมกันหนักมากนะครับผม
เต้นเก่งมาก ไม่หรอกจริงๆอ่ะคือท่ามันง่ายท่าเนี่ยเหมือนยากแต่ถ้าลองเต้นจริงๆอ่ะมันง่ายมากทุกคนเออ
อ่า อ่า ส่วนฝั่งผมเนี่ยเขาไปดูในคอมเมนต์ใน YouTube เขาบอกว่าเพิ่งเคยเห็นพี่ส้มใส่กระโปรงจริงป่ะ
จริง
จริงป่ะ
น้อยครั้งมากชีวิตนี้คือตั้งแต่โตมาพอเลิกแบบตั้งแต่เรียนจบมาถ้าไม่นับกระโปรงนักศึกษาคือแทบไม่ใส่เลยเพราะว่าเป็นคนแบบกระเปิดกระป๋าแหละแบบเป็นคนแบบ
เออ โอ้ คล่องแคล่วว่องไว
เออเป็นคนไม่ค่อยระวังตัวเองเหมือนม้าติดกระโหลกนิดนึงอะไรเงี้ยเออเป็นอย่างงี้มาตั้งแต่เด็กก็เลยจะไม่ค่อยใส่กระโปรงใช่
<laughs> โอเค โอเค อื มของผมก็ คนก็ถามว่าอุ้ยได้ส้มมาได้ยังไงอ่ะให้ส้มเต้นได้ยังไงอ่ะอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าเพลงน่ารักมากแล้วก็
อ่า
เอ็ม วี สวยมาก
อืม
แล้วก็ส้มสวยมากนะครับก็ feedback แล้วก็เพลงบอกว่าเพลงติดหูมากอะไรเงี้ยชอบชอบท่อนฮุกแล้วก็ชอบท่าเต้น
ใช่ใช่ อยาก อยากจะบอกว่าวันนี้ก็คือมาถ่ายซีรีส์ด้วยกันนี่ก็ร้องไม่หยุดเลยเพราะว่าติดหูจริงคือเป็นคนร้องเองก็ติดหูเอง
อือฮึ
ฝากถึงเพลงแล้วก็ช่องทางการติดตามเพลงนิดนึงค่ะ
ครับผมก็ฝากเพลงนี้ด้วยนะครับรักป่าวไม่รู้นะครับก็สามารถชม เอ็ม วี ได้แล้วนะครับผมที่ทาง 0316 Entertainment นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมี Dance Version ออกมา
อุ้ย
อ่า นี่คือ
ให้เห็นทั้งเพลง
คือจะได้ดูแล้วว่าส้มเท้าไฟขนาดไหน <laughs> ฝากติดตามด้วย
ฝากด้วยแล้วกันค่ะ